สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงนะครับเต้ยนะครับ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
โอเคครับวันนี้มาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นั่นเอง
แป๊บเดียวก็กลางเดือนอีกแล้ว
ถูกต้องเผลอแป๊บเดียวครับกลางเดือนของเดือนของเดือนที่สอง
ค่ะ ใช่แล้วก็เดือนนี้มีแค่
แล้วด้วย
ยี่สิบแปด วัน เรียกว่าโหเหมือนทำงานน้อยมากไหนจะหยุดเสาร์อาทิตย์เนอะ
ถูกต้อง จริงเหรอพี่ว่าก็เหมือนเดิมนะอ่ะก็วันนี้เหมือนเดิมครับใครที่ติดตามคุ้ยข่าวบันเทิงครับวันนี้เราจะนำเสนอข่าวของคุณเสี่ยบุญชัยกับคุณตั๊กมงกตครับสรุปว่า
ค่ะ อืม
ท้องไม่ท้อง
ค่ะ
แล้วก็ละครของคุณหนุ่มกรรชัยแล้วก็คุณเมเฟื่องอารมณ์สุดท้ายถอนตัวเพราะแล้วก็เงินสองล้านสุดท้ายได้เคลียร์กันอย่างไรนะฮะรวมไปถึงข่าวของคุณปิ๊บรวิทย์
อืม
ที่มีข่าวว่าเลิกรากับแฟนกับกับภรรยาสาวที่คบกันมาสรุปแล้วเลิกกันหรือไม่เลิกนะฮะรวมไปถึงข่าวของคุณณเดชน์คูกิมิยะ
ค่ะ แล้วก็พี่ชมพู่อารยาเอฮาเกตในงาน Top Award สองพันสิบสอง ค่ะ
ถูกต้องครับรวมไปถึงครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากโปเตโต้
อืม
นะฮะฮู้ฮูนะฮะรอติดตามกันได้รับรองว่าวันนี้เต็มอิ่มกับเราอย่างแน่นอนนะครับอ่ะมาเริ่มที่
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มข่าวแรกเลยกับหนังสือพิมพ์สยามดาราที่เขาเนี่ยใช้พาดหัวข่าวว่า
ครับ
แม่อ้วนอึกอักตักป่องสองเดือนอืม
อื
พี่อ้วนรีเทิร์นเนี่ยก็เปรียบเหมือนเป็นแม่คนที่สองของคุณตั๊กบงกชเพราะว่าเขาก็ได้นับถือกันมาเนาะ
ม ครับ ถูกต้องครับก็อย่างที่เราได้เคยพูดกันไปแล้วล่ะกับเรื่องราวของคุณตั๊กมงกตเหมือนว่าที่ตอนแรกมั่นมั่นสายฟ้าแลบปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ อืม
สักพักหนึ่งก็มีข่าวว่าจะแต่งงานอีกปุ๊บต่อมาแล้วก็เป็น
ค่ะ
step ต่อมาคือท้องหรือเปล่านะฮะ
อืม หลังจากที่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ได้ไปถามถึงกับพี่อ้วนรีเทิร์นเขาก็บอกว่าไม่รู้เลยแล้วก็เหมือนกับว่าเกรงใจไม่กล้าถามถึงแม้ว่าจะเป็นคนสนิทก็เถอะอะไรอย่างนี้
อืม อืม ครับ
ค่ะเขาก็บอกว่าได้ยินเหมือนกันนะมีคนถามแล้วเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงแต่พี่เนี่ยไม่กล้าถามเขาหรอกนะไม่รู้รายละเอียดอะไรเรื่องนี้เลย
อืม อืม
พี่คิดว่าถ้าเขาอยากบอกเขาก็คงบอกพี่เองแหละค่ะไปกินข้าวด้วยกันวันก่อนก็ไม่เห็นเขาว่าอะไรไม่ได้มาปรึกษาอะไรเลย
ครับ อืม
สำหรับงานวิวาห์นะคะจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
ครับ
พี่อ้วนของเราก็กล่าวว่าตนไม่ได้มีส่วนร่วมช่วยเรื่องเตรียมงานเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าทางเจ้าสัวเนี่ย
โอ้โห
เขาได้จ้าง organize มาจัดแล้ว เรียกว่านะคะต้องเป็นบรรยากาศที่เรียบหรูโก้และเป็นงานเล็กๆอบอุ่นเชิญแขกเข้าร่วมงานไม่เกิน
อืม ครับ
แปดร้อย คนถ้าในส่วนของชุดแต่งงานนั้นนะคะตัดเรียบร้อยแล้วพี่อ้วนรีเทิร์นเขาก็บอกกับเรามาแบบนี้
อืม อืม ครับนะฮะส่วนคุณแม่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะตอนนั้นยังไม่ทราบแต่ว่าล่าสุดครับก็หนังสือพิมพ์สยามดารา
ค่ะ เหมือนกัน
เล่มเดิม
วันเดียว
ถูกต้อง
อันนี้เป็นก่อนวันหนึ่งแล้วก็เขาไม่รับ
คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่ท้องนะเขาแค่บอกว่าไม่ตอบ
เหมือน อืมแต่ว่าก็ไม่ได้พูดไม่กล้าถามแต่ว่าอันนี้ออกมารับแล้ว
ถูกต้อง อ่ะล่าสุดฮะกับนี่เลย ตั๊กได้ลูกฝาแฝดลือท้องเกินสองเดือนนะฮะก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วก็
อืม ค่ะ
เออหลายๆคนงงว่าเฮ้ย
ท้องได้ไงอะไรเงี้ย
ถ้าจริงจริงๆแล้วอ่ะถ้ามันท้องถ้าได้ถ้าถ้าอัลตราซาวด์ได้จริงๆแล้วมันน่าจะ เกิน
เกินสองเดือนใช่ไหมคะตามหลักแล้ว
สองเดือนเพราะอย่างที่รู้กันถ้า ถ้าสองเดือนจริงๆแล้วเด็กน่าจะยังแบบโอ้โหแทบจะยังไม่เป็นตัวเลยนะพี่ว่านะน่าจะยังยังเล็กๆอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะฮะ
ค่ะ อืม แต่ว่าถ้ารู้ถึงขนาดว่าเฮ้ยเป็นลูกแฝดนี่ก็คงจะหลายเดือนอยู่
ถูกต้องฮะแล้วก็จากนั้นฮะคุณตั๊กบงกชครับก็ได้ออกมา
อืม ค่ะ
เปิดเผยต่อเรื่องราวของการเขาบอกว่าจริงๆแล้วก็กำลังตั้งท้องจริงๆนะฮะแล้วก็ได้เกือบประมาณสองเดือนแล้วนะครับแล้วก็สำคัญเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมาก
อืม
กับการที่เขาจะมีลูกคนแรกกับเสี่ยบุญชัยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงข่าวคราวของที่เรียกว่าต้องเอ่อเรียกไงต้องถอนตัว
ค่ะ
ออกจากละครเรื่อง
จากละครเรื่องนางมารทางช่องแปดที่เรียกว่าเป็นของผู้จัดหนุ่มหล่อพี่หนุ่มกรรชัยนั่นเองค่ะ
อืม ครับนะฮะเพราะว่าอย่างที่รู้กันแล้วความเปลี่ยนแปลงครับพอคนเราตั้งท้องขึ้นมา
อืม
ร่างกายจะมีน้ำมีนวลขึ้นอว่บขึ้นซึ่งเขาบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงค่อนข้าง
ใช ค่ะ
ชัดเจน
เพราะว่าด้วยความที่พี่ตั๊กเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า
มาก อวบอยู่แล้วด้วย
มีเนื้ออะไรอย่างนี้อยู่แล้วเป็นคนตัวใหญ่อยู่แล้วด้วย
อืม
พอเริ่มตั้งครภ์อะไรอย่างนี้มันก็เลยแบบเออเปลี่ยนแปลงได้ชัด
คือมันอาจจะกระทบกับบทบาทที่ได้เล่นเพราะว่าละครนางมารเนี่ยเป็นละครพีเรียด
ค่ะ อืม
นะฮะและเขาบอกจริงๆแล้วก็ได้ถ่ายทำไปทั้งหมดร้อยฉาก
อืม ก็คือ
ประมาณสี่ตอน
สี่ตอนใช่ก็เรียกว่าเยอะนะ
นะฮะก็ถามว่า เสียหายเยอะไหมก็เยอะเหมือนกันนะครับก็สุดท้ายก็เหมือนว่าเคลียร์กันลงตัวนะฮะว่าก็จริงๆแล้วสองล้านกว่านะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม ที่เจ้าสัวบุญชัยไปเสียค่าเสียหายให้กับพี่ตั๊ก
ถูกต้องเพราะอย่างพี่หนุ่มเขาบอกจริงๆแล้วมันเป็นละครพีเรียดเรื่องชุดเรื่องคิวนักแสดงทุกอย่างก็ถือว่าถือว่าเคลียร์กันได้ด้วยดีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเขาไปฝากที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ฝากครรภ์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ของคุณตั๊กบงกชนะฮะแล้วก็ส่วนลูกแฝดเนี่ยต้องรอดูทีว่า เป็นยังไงโอ้แต่พูดถึงก็คุ้มนะทีหนึ่งปุ๊บได้ลูกแฝดสองคนเลยเก่งมากคุณเจ้าสัวบุญชัยนะฮะเดี๋ยวรอดูวันแต่งงานแล้วกันว่าเขาจะออกมาพูดอย่างไรบ้างนะครับก็น่าจะเร็วๆนี้น่าจะได้ชมกันนะฮะโอเคนะครับ
ค่ะ เก่งนะ <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาที่ข่าวนี้เลยกับ เรียกว่าผอแห่งแรงเงา
อืม ครับ
พี่ปี๊บนั่นเอง
ใช่ฮะ
เขาก็ทางหนังสือพิมพ์ดาราอาสยามดารานะคะก็ใช้พาดหัวข่าวว่ามึนปิ๊บกลับลำลั่นยังไม่เลิกเมีย
อืม
อืม
ครับเออยังไงสรุปงงมากเลยมีข่าวบอกว่าเออเลิกแล้วหรือว่าไม่เลิก
อืม เออเรียกว่าติดละครแรงเงามาหรือเปล่าเออ
อืม
ค่ะ ทางดูทางด้านในกันบ้างดีกว่า
ครับนะฮะต้อง
เขาก็บอกว่าหลังจากที่ปิ๊บรวิทย์เทิดวงศ์รับบทผู้อำนวยการจอมเจ้าชู้ในละครดังเรื่องแรงเงา
อืม
ก็มีกระแสข่าวออกมาลืออย่างหนาหูว่านักแสดงหนุ่มสามารถเล่นได้สมบทบาทขนาดนี้
ครับ
เพราะว่าใกล้เคียงกับชีวิตจริงหรือเปล่า
นั่น
เนื่องจากมีข่าวลือมาว่าดาราหนุ่มออกอาการเจ้าชู้
อืม
ถึงขั้นทำให้ภรรยาแพรว ดรดาริกาลัทธพิพัฒน์ทายาทเจ้าของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ย
อืม
เรียกว่าฟิวขาดขอแยกทางในที่สุด
คือบอกตรงๆ
ครับ
แม้ทั้งคู่จะมีลูกด้วยกันถึงสองคนแล้วก็ตาม
ว่าชีวิตคู่มันต้องปรับ ชีวิตคู่มันต้องปรับแล้วแบบ
อืม
เขาก็บอกว่าโดยเกี่ยวกับเรื่องนี้
คือ เราก็ค่อนข้างแรงนะอีโก้ทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยครับก็ต้องปรับกันครับต้องปรับกันแล้วก็
สำนักข่าวหลายสำนักได้ไปสอบถามดาราหนุ่ม เขาก็บอกว่าได้ลดความสัมพันธ์กับภรรยาเหลือแค่เพื่อน
ไม่มีอะไรที่จะรุนแรงก็คือก็คือกอดกัน
อืม
ใช่ไม่ได้แยกทางกันครับ
โดยมีสาเหตุมาจากต่างคนต่างมีอีโก้แรงนั่นเอง
อืม
เออก็เป็นก็ก็ก็คือผมคุยกับเขาว่าจริง
ล่าสุดเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในงาน Top Award ครั้งที่
ๆแล้วการเป็นเพื่อนกันนะมันก็ดี
สิบสอง นะคะที่
มันดีกว่า
ครับ
จัดขึ้นณหอประชุมใหญ่
จริง ๆว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ คู่ก็เป็นเพื่อนแหละ
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ผู้สื่อข่าวก็ได้พบกับดาราหนุ่ม
อืม
ขณะมารับรางวัลดาราสมทบชาย สาขาละครยอดเยี่ยมอืมเขาก็บอกว่าเจ้าตัวก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ว่าจริงๆไม่ได้หย่าหรอกครับ
ครับ อืม
คือตั้งแต่ต้นเราไม่ได้จดทะเบียนกัน
อ่า
กับข่าวก็มีเครียดเหมือนกัน เพราะภรรยาเองก็ตกใจมากๆ เพราะว่าเพื่อนเขาเนี่ยโทรหาตลอดเลยเขาก็สงสัยว่าข่าวนี้เนี่ยมันมาได้ยังไงและมาจากที่ไหน
อืม อืม
อีกทั้งนะคะ ยังมีข่าวเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวพันอีกด้วย
อืม
ซึ่งเรื่องมือที่สามไม่มีแน่นอนครับ เพราะผมไม่ใช่ผอในหนังนะ
อืม
สำหรับเนี่ยมันคือชีวิตจริงอืมแล้ว
อืม
แหละแต่วันนี้ต้องคุยกันแล้วเพราะว่าภรรยาตกใจมากจริง
ก็ภรรยาก็จะมาเป็นกำลังใจให้ในงานรับรางวัล
ๆวันนี้จะมา
แต่ว่ากลัวโดนนักข่าวเนี่ยนะคะรุม
จริงๆวันนี้จะมาแล้วก็ มาเป็นกำลัง
อืม
ไม่ได้
ใจบอกได้รางวัล
ไม่ได้หักครับก็ยังช่วยกันเลี้ยงลูกช่วยกันดู
แต่ว่าเขาไม่กล้ามา <laughs> เพราะกลัวแบบว่า
ถ้าสมมุติว่ามันจะหักมันจะแยกก็บอกแน่นอนค่ะ
โดนไม่ใช่โดนถามโดนนักข่าวรุมอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของ
อืมสรุปแล้วก็
อืมพี่ปิ๊บ
เขาแต่ว่า
คือยังไง
เขาบอกไม่ได้เลิก
ก็คือยังเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าเขา
ลดสถานะมาเป็นเพื่อน
ใช่ป่ะสรุปแล้ว
เพราะว่าเขาทั้งคู่เนี่ยมีอีโก้แรง
เออ
เออ ก็เลยจากสามีภรรยากลายมาเป็นเพื่อน ไม่ได้เลิกลากัน
จริงๆเขาบอกจริงๆเขาไม่ได้แต่งงานนะ
ไม่ได้จดทะเบียน
ไม่ได้เออไม่ได้จดทะเบียนแต่ว่าแต่งงานใช่ไหม
อืม ค่ะ ใช่
ก็มีลูกสองคน
อืม
นะฮะหลายๆคนอาจจะอินไปกับบทบาทของคุณปิ๊บรวิทย์ก็คือ
อืมผอเจนภพ
โอ้โหเป็นไงบ้างเรื่องนี้นี่
โอ้ย สุดยอด
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าคือมีคนทั้งทั้งชมและด่า
<laughs> ค่ะ อืม
ในเวลาเดียวกัน
บางคนก็เข้าข้างเมียน้อย บางคนก็เข้าข้างเมียหลวงไง
ใช่ใช่ คือมันมันมันก็แล้วแต่ว่าเอ้ยใครที่จะเข้าข้างแบบไหนแต่ก็เชื่อเถอะว่าคนเรารักกันมาเนี่ยลูกสองคนแล้วเนาะ
อืม
ก็บางที
ก็พี่ปิ๊บเขาก็ยืนยันแล้วว่าไม่ได้เลิกไม่ได้ลาอะไร แต่ว่าลดสถานะมาเป็นเพื่อนเพราะว่ามีอีโก้แรง
แต่ แต่แต่งงว่า
เออ
งงแค่ว่าก็ ยังไงอะ
อืม
ก็มาดูแบบว่าดูงงๆกันนิดหน่อยนะฮะ
ก็เอาเป็นว่าไม่ได้เลิกละกัน
ก็คือไม่ได้เลิกอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันไปก็คือคู่ชีวิต
อืม ค่ะ
คือเวลาที่เราอยู่ด้วยกันแล้วนะฮะมันก็ต้องมีลิ้นกับฟันก็ต้องมีกระทบกันบ้างนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้เลิกแต่ว่ายังไม่ได้แยกย้ายกันอยู่ยังมีความเป็นพ่อเป็นแม่
ก็ต้องทะเลาะกันบ้าง ค่ะ
ของลูกๆอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็ถือว่าอ่ะให้กำลังใจแล้วกันสำหรับพี่ปิ๊บรวิทย์นะฮะแล้วก็ครอบครัวด้วยแล้วกันอยากให้เรียกได้ว่าเป็นว่าเป็นครอบครัวอีกหนึ่งครอบครัวที่ว่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมาไม่ดีสักเท่าไหร่แต่อย่างน้อยเนี่ยแหละคนในครอบครัวนี่แหละ
อืม อืม รู้ไหมทำไมมีทำไมถึงมีข่าวแบบนี้ออกมา
ทำไมฮะทำไมครับ
คนดูแบบเรียกว่าพี่ปิ๊บของเราเนี่ยตีบทผอเจนภพแตกไง
อืม
ก็เลยติดภาพผอเจนภพหรือเปล่า ก็เลยมีข่าวออกมาว่าเลิกลากับภรรยาอะไรแบบนี้ไง
อื
อืม
มนะฮะเออเมื่อกี้ก็เรื่องของคุณปิ๊บอรุณเนี่ยก็เคลียร์ไปแต่ว่าเมื่อกี้มีเสริมอีกนิดนึงแล้วกันเรื่องของคุณตั๊กมงกตแล้วก็เสี่ยบุญชัยรวมไปถึงหนุ่มกรรชัย
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็คุณเมย์เฟื่องอารมณ์นะฮะเขาบอกจริงๆแล้วตอนนี้ก็เอ่อเรื่องราวของที่คนมาแทนคุณตั๊กก็น่าหลายๆคนน่าจะรู้กันละ
เป็นพี่น้ำฝนกุลณัฐปริยวัฒน์นั่นเอง
ถูกต้องนะส่วนทางค่ายทางช่องครับเขาบอกว่า
ค่ะ
ก็กำลังเคลียร์อยู่
อืม
นะฮะว่าเมื่อไหร่เพราะคือทางช่องก็เข้าใจมันเป็นเหตุอุบัติเหตุเป็นเหตุสุดวิสัย
ค่ะ อืม
คือเป็นเหตุที่ไม่มีใครที่อยากให้เกิดขึ้นมาแต่ว่าในเมื่อมันเกิดแล้ว
ก็ต้องแก้ไขปัญหา
มันก็ต้อง แก้ไขปัญหามันก็มีทางออกซึ่งเขาก็เข้าใจกันคือทุกอย่างเคลียร์จบแต่ต้องรอดูแล้วกันก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วก็ต้องถ่ายใหม่
ค่ะ อืม ถ่ายใหม่หมดเลย
ยกใหม่หมดเลยตั้งแต่แรกกับละครเรื่องนางมารนะฮะต้องรอติดตามดูแล้วกันว่าออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนคือคุณหนุ่มกรรชัยเขาก็พูดพูดดีนะเขาพูดประมาณว่าก็เข้าใจอ่ะใช่ไหมจริงๆแล้วคนเราก็ก็คงไม่มีใคร
ค่ะ อือฮึ อยากให้มันเป็นแบบนี้หรอกใช่ไหมล่ะ
อยากให้มันเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าเรื่องมันเกิดมาแล้วก็จะอ่ะมันก็เป็นเรื่องดีๆของคุณตั๊กบงกช
ค่ะ ก็ยินดีด้วยเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเขาบอกว่าได้ลูกแฝดด้วยอืม
อืม ใช่นะฮะต้องรอดูแล้วกันว่าลูกแฝดออกมาต้องน่ารักแน่นอนนะฮะออกมาเป็นแบบไหนส่วนละครเรื่องนางมาร
ใช่แล้ว ค่ะ
รอติดตามกันเร็วๆนี้
ทางช่องแปด
ถูกต้องน่าจะได้ชมกันแน่นอนนะครับอ่ะแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่นึงครับ
อืม ค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ผ่าแผนเครือข่ายยุคไฮเทค ที ทู อาร์ พ่อมดขายตรงตัวจริง คปภ.เดินหน้าแก้กฎหมายธุรกิจเฉพาะ เหตุผลตอบแทนต่ำแต่แบกภาษีสูง ขายตรงดาน่าโหมโรงจัดงานสร้างศรัทธา ฉลองครบรอบบริษัทประดับเข็มเชิดชูเกียรติ สเวนเซ่นเปิดศึกตลาดไอศครีมพรีเมียม ขยายฐานแฟรนไชส์เจาะทั่วประเทศย้ำแบรนด์ผู้นำ เหตุเกิดที่ World Freedom Success ลูกทีมร้องกองปราบแม่ทีมเบี้ยวบริษัทโกง สมรภูมิตลาดเครื่องดื่มเดือด ยอดขายปี ห้าห้า แตะ หนึ่งจุดแปด แสนล้าน ไบโอคอสกรุ๊ปยอดขายพุ่ง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซีเรียม หนุนรัฐดันไทยสู่หับอาเซียน
สือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่สองนะครับเบรกนี้ครับอย่างที่เราสัญญากันไว้ไม่ว่าจะเป็นณเดชน์คุกิมิยะ
ค่ะ ชมพู่อารยาห้าเกตแล้วก็การกลับมาอีกครั้งกับอัลบั้มเต็มของวงโปเตโต้
ถูกต้องนะครับเริ่มกันที่ณเดชน์คุกิมิยะกันก่อนเลยครับน้องเบลฮะ
ค่ะ อืมก็มีโอกาสได้เจอกับหนุ่มณเดชน์ในงาน Top Award